เอาตัวมือให้วาดนิดหน่อยครับพี่น้องครับ ยังเหลืออยู่หรือเปล่าครับ ก็ไหนมาก็มาแล้วครับก็โชว์หน่อยนะว่า รากฝอยเป็นหน้าตายังไงนะฮะ ครับ ครับ จันทร์พุธศุกร์นะครับจันทร์พุธศุกร์ก็จะเจอกันครับสี่โมงเย็นนะครับนะ ก่อนที่จะเจอแดงสามวาต้องเจอรากฝอยก่อนครับ แต่ตอนเช้าเจอแดงสามวาสู้สู้สู่ประชาธิปไตย แต่วันนี้ เป้าหมายของเราคืออะไรพี่น้องครับ มาตราร้อยร้อยแปดจุดสองนี่แหละครับวรรคสองนี่แหละตอนนี้ที่มันค้างอยู่เนี่ย สาเหตุมาจากอะไรครับปปชครับไอ้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญครับ มันให้เลขามาแถลงการบอกว่าการเลือกตั้งวันที่สองนะตามกฤษฎีกามันผิดกฎหมาย กฎหมายแม่ตัวนี้ก็ไม่รู้ครับพี่น้องครับ แต่มันบอกว่าผิดกฎหมาย มันค้างเอาไว้เนี่ยเพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะรอการเวลาที่จะ ให้มันสุกงอมสักอย่างหนึ่งครับพี่น้องครับหรือจะรอการ ชี้มูลความผิดของนายกรัฐมนตรีในการจำนำข้าว พร้อมกับการเลือกตั้งสวเลือกตั้งมาก่อนให้ครบก่อนเพื่อที่จะสอยนายกในวันเดียวกันครับเพราะฉะนั้นเราต้องไปสอยมันก่อนพรุ่งนี้ใช่ไหมพี่น้อง ครับ ที่จริงแล้วเนี่ยครับ หน้าที่ของผู้ตรวจการไม่มีหน้าที่ครับ เพราะเป็นพรบครับ แล้วเป็นเป็นกฤษฎีกาโทษทีครับเป็นกฤษฎีกาครับการเลือกตั้งนะครับ ผู้ตรวจการมันเสือกครับมันเสือกครับ แล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไป วินิจฉัยเหมือนกันเพราะเป็นกฤษฎีกาการเลือกตั้งมาแล้วนะพี่น้องครับถ้ามันทำเท่ากับว่ามันละเมิด หรือล้มล้างการปกครองโดยระบบประชาธิปไตยครับหรือขาราชราชองค์การต่างๆของ พระมหากษัตริย์ครับเพราะนั้นมันก็คือผิดมาตราหกสิบแปดนั่นเองครับพี่น้องครับนี่คือที่มาที่ไปและพวกเราก็แย้งได้ว่า ยี่สิบล้านคนที่พวกเราไปเลือกตั้งมันจะต้องไปสนเปล่าใช่ไหมพี่น้อง เราจะต้องไปทวงเงินมันคืนครับถ้ามันโปกถ้ามันโมฆะจริงๆพี่น้องครับนะเพราะนั้นก็ฝากเอาไว้ว่าเราจะต้องสู้เท่านั้นที่จะอยู่ได้ครับก่อนที่มันจะสอยนายกของเรา ให้กำลังใจนายกของเราหน่อยครับพี่น้องครับ สู้ไหมพี่น้อง สู้ไหม สู้ไหมครับ ขอบคุณ